หลังจากติดซ่อนมาเป็นใจเวลามาพอสมควรละนี่ถึงเวลาแก่การกลับบ้าน พลิกบ้านละมาแรงนี่ก็ไปพอกันเนาะว่าจะเนี่ยอะไรอย่างกิน ต่อไปให้คุณแม่ เป็นคนโชว์ฝีมือพอเรางงแงงได้หลายก็
เนี่ยได้นัก
แกะมาโชว์ งงแงง
เนี่ย
มางงแงงเอามา เร็วด่วน
เดี๋ยวกันก่อน อ้วกไม่ได้ล้างอะไรอย่างสักอย่างใช่ไหม
มาเอาปลามาพอแล้ว ปิดฝาข้องก่อน ก่อนที่มันจะมาได้กิน เร็วๆ ไหน โอ้ งองแงงได้หลายเฮ้ย ได้นักได้นัก ป่ากับอีหวกล้วนๆ
ลากไป มือได้นัก
โอ้นี่ได้ปลานี่เขาห้องว่าปลาพันหรือว่าปลาหางแดงนะจ๊ะนี่คือแมงอีหวกหรือว่าแมงอีปุ่ม ขายกิโลละ500 บาท
ใครสนใจมาเอาได้เจ้าตัวละบาทเจ้า
เดี๋ยวแมลงเขาไปพอกันนอติบ้าน ว่างองแงงติบ้านงองแงงงองแงงใจเนี้ยไออย่างกินวันนี้เดี๋ยวแมลงเขาตัวไปพอเด้อ